โอ้ฮะฮะฮะ โอ้
อืมอืมเอาบ้างไหม
อ่าโอเค อ่าโอ้เล็บฉัน
ฮะไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย
โอ้
ดีขึ้นไหม
โอ้
ต้องแบบนั้นสิ
ฮะ อืมฮึ เยี่ยมเลย พร้อมไปแล้ว
เออ หยุดเดี๋ยวนี้ ฮะ <gasps> เว้อฉันต้องแต่งหน้าแล้ว อืมรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เจ๋ง โอ้เฮ้ยเจ้าโครงกระดูกโอ้ขอบใจเพื่อน
อืม ฮะอืม
ใจเย็นเพื่อน มานี่มามามาเพื่อนรักมาเร็วอืมอืม
โอ้ อี
เฮ้ยดูนี่
ฮะ
ดูสิ ไม่เอานะไม่เอาแค่แกล้งเฉยๆดู
ฮะ
เห็นไหม แค่ฟิลเตอร์เอง
เออ อืม
ไปเถอะ
โอ้เดี๋ยวขอเอาของก่อน อืม อืม โอเค
เอ่มทำไมต้องเอาไปด้วยอ่ะ เอาไปแค่ของจำเป็นก็พอ
โอเค
โอ้โห
อืม อุ๊ยโทษที โทษทีอะ นั่นเขานี่
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
ไง อืมนี่ให้เธอนะ
อ่า ขอบใจ อ่า
แย่จริงๆเลย ฉันทำพลาดอ่ะ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูเอง หยุดแบ อ่า ฉันให้นาย อ่อนหัดจริง
หอไอวี่มาตอบเดี๋ยวนี้
หืมโอเค เอ่อเอ่อ
ตอบซะ
อืม ครูแอนเดอร์สัน
โห ครูก็ชอบนะแต่อืมที่ให้ตอบล่ะ
อืม เอ่อตอบเหรอ เออ
ใช่
ไม่ไม่
อ่ะแป๊บนึงนะ
ฮะอือฮึ อืม
เดี๋ยวไอวี่ ฮ่า
ว่าไง
ลิลลี่
นี่ อ้า
จริงดิ
โอ้ถูกต้อง ไปนั่งได้
อืมกล้วยกล้วย อู้บัตรประกวดร้องเพลงงั้นเหรอ
อ่าฉันควรลงด้วยไหมนะ ฉันทำได้นะ ฮะว้าว
ฉันต้องได้ประกวดร้องเพลง
โอ้ขอบ้างสักใบสิ โอ้ไม่
เฮ้ย ตอบแทนที่เธอช่วยนะ แต่ต้องร่วมมือกันนะ
โอเคขอบคุณนะ
เออ โอเค พอแล้ว
ไปกันเถอะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องฉันจ้ะ
เออ เออ สีชมพูเว้อ อะไรเนี่ย
ฉันรักเธอ
บ้าเอ้ย ลิลลี่ เธอทนได้ไงเนี่ย มาสร้างวงอีกันเถอะ
ถ้าหมายถึงวงใสๆหรอ
ให้พลังแข็งแกร่งกว่าตัดสินเถอะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม เย
อ๋อ้ อ๋อ
สีดำเจ๋งกว่าเยอะ
อ๋อ โอ้ว้าว
เราเป็นวงอี เธอต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อย
โอ้ โอ้โอ้ ช่วยด้วยอ่ะ
โอ้เธอยังไม่พร้อมสำหรับมันแฮะ
อ่ะ อ่ะ
ไปกัน แปลงโฉมกันเถอะ
โอเค
ชมพู ชมพูเหรอ ไม่ได้เรื่อง ยินดีต้อนรับสู่ด้านมืด ว้าว เจ๋งใช่ป่ะ บางอย่างหายไปแฮะ
ฮะ
อ่ะ สุดท้ายนี้ ทีนี้ก็พร้อมแล้ว
ฉันเท่หรือยัง อุ๊ย รอก่อนไอวี่
ชิวๆนะ
หา หา ไม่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 เธอเข้ามาไม่ได้อืม
ฮะ
ฮะ
โอ้ไม่อยู่ที่ทำอ่ะ
ฮะ เธอ ฉันมีแผนล่ะ
ฮะ
มีอะไร
เฮ้ย แล้วไง
โอ้คุณจริงๆเหรอ
ฉันเอง
เข้ามาเลย เข้ามา อ่า
อ๋อ แว่นฉันอยู่ไหนเนี่ย ฉันมองไม่เห็น
รอแป๊บนะ
โอ้ ไอวี่ ไอวี่ ชื่ออะไรหรอ ไม่ได้ยินเลย เฮ้ โอเค นายมาคนเดียวหรอ ฉันชอบผมนายนะ
เธอพูดกับใครอยู่น่ะ
กับหนุ่มน่ารักน่ะ
โอ้ ลิลลี่ร่าเริงหน่อย เย
โอ้เค อืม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  แหวะ อ่า ฮะจิ้วปากฉันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเอออืมอึดอัดจังเลย อ๋อ อ๋อโอ้พระเจ้าอ๋อ ผมฉันเออ ชิวโอ้ โอ้นี่ไม่ใช่ฉันเลยอ๋อ
ลิลลี่ ฉันนึกว่าเธอจะเป็นคนใสๆนะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เอาพลาสเตอร์นี้ไปใช้นะ นึกว่าเธอเป็นคนใสๆซะอีก
ขอบใจ อ่า
ว้าว แบบนี้สิเข้ากับเธอ
อ๋อขอบใจนะ
แหวะวัดซ้อมดนตรีเพื่อมาเจออะไรแบบนี้เนี่ยนะเฮ้อ ดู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 
ดูดูดู
แล้วถ้าเกิด
Just don't let them get you down. Chin up, girl, cheer up. You always stand your ground. No one can make you stop. You have
อืม
to be proud.
นี่น่าจะดีกว่านะ
Hey, open your eyes and smile. Just feel it in your heart. Just look around. It's such
ไม่
ใช่สิ
ไม่อยาก
เป็นตัวของตัวเองสิ
โลกนั้นเปิดกว้างสำหรับคุณ
โลกนั้นเปิดกว้างสำหรับ ฮ่า เราพร้อมแล้ว อย่างสุดท้ายนั้น
ลิลลี่ ลิลลี่
อ้าว
โอ้ เอ่ม เร็วเข้า อืม เราจะสายแล้วนะ เร็วเข้า ลิลลี่
โอ้ย
เออ
เอ่อ นี่ให้เธอนะ
ขอบคุณจ้า
เออแหวะ ลิลลี่ คอนเสิร์ต
เอ่อ อะไรเนี่ย อ่า คอนเสิร์ต ขอบคุณสำหรับเพลงดีๆนะแคสซี่
กลัวจัง
อย่ากลัวน่ะ เธอทำได้ดีกว่าแน่ๆ
อ๋อ เข้ามาด้วย อ๋อ ฮะ เลอะแบบนี้นี่ไปไหนไม่ได้แล้ว
มานี่มา
ขอเสียงให้กับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปของเรา สาวคู่หูดูโอที่แตกต่างกันคนละขั้ว
พร้อมนะ
ขอบใจนะ
เลย อีเกิร์ลกับ
เจอกันบน
โอเค
สาวใสซื่อ
เวที
ช่างมีเสน่ห์จริงๆ ปรบมือหน่อย
Hey yo
เฮ้ยโย
เย้ ว้าว ลิลลี่ ฉันรักเธอ
Be yourself, the world will open up for you. Show them who you are because you are on top. Do you? That's what we're living for.
ลิลลี่ เธอเจ๋งที่สุดเลย ว้าว
My door.